ไปจ้า มื้อนี้ก็ได้เวลาอีกแล้วจ้ะ ได้ตะกร้าน้อยๆของคุณยายเดินเข้าป่าเข้าสวนคือเก่าคือเดิมจ้ะ เดินมาแล้วก็มาเห็นต้นผักหวานจ้า เสด็จพี่บอกว่า โอ้ย มันลิยอดผักหวานซอยอ้ายก่อนแน่ว่าซั่นว่า ตัดแต่งกิ่งไว้แต่รอบก่อนนี่มันจนใหญ่จนยาวเบิดแล้ว บ่ได้มาสวนจักเทื่อ ถามแม่อยู่ว่าแม่บ่ได้เก็บมากินบ่ แม่ก็ว่าเก็บอยู่ แต่ว่าเก็บบ่หลาย เก็บน้อยเดียว ยอดอ่อนมันแตกหลายๆ เราก็เก็บกินบ่ทัน ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ ฝนตกมาดู เธอก็ลัดยอดลัดกิ่งออกบักอย่างคักพุ้นน่ะ มีแต่ยอดอ้วนๆงามๆเด้ โอ้ เสียดายเนาะ ปลูกผักหวานนี่ก็ดีเด้ คันผู้ใดขยันแต่งกิ่งแต่งยอดนี่ได้กินอยู่ตลอด แล้วก็ถือว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ปลูกง่ายจ้ะ ถ้าฮากเข้าไปฮอดไสนี่ เอาเสียมไปสับนี่ เขาสิแตกเป็นต้นน้อยต้นใหม่ขึ้นมาโลดจ้ะ เว้าคือจั่งเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะ แต่ว่าที่เห็นๆปลูกอยู่นี่นะ ฉันบ่ได้ปลูกเด้หญิง มีแต่พ่อกับแม่เป็นคนปลูก ฉันก็เลยเว้าได้ว่ามันทำง่ายยังว่า เด็ดไปเด็ดมามีฮอดหนอน ว้าย หนอนก็หลายหลายก็ยังว่านี่ ผลงานที่เราทำการตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลิใบมันออกมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็เริ่มรัดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพามาชมอีก มื้อนี้เฮาก็แต่งกิ่งไปประมาณห้าต้น รอบหน้าเฮาสิพามาเก็บผักหวาน รอชมค่ะ ว้าย หันมาทางนี้บักพร้าวกำลังออกหมาก บักพร้าวปีนี้มาดกคัก เพราะว่าฝนดี เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ป๊าด แซงนั่นบ่แม่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ 30 ลูกได้ ไปๆ ย่างลงไปอีกจั่งใด๋ ไปพ้อบักมี่ขนุนจ้ะ ขนุน เสด็จพี่บอกว่าไปเฮาเอาบักมี่ไปซุปบ่ ฉันก็เลยว่าเดี๋ยวๆ บัดกลับมาค่อยมาเอา ว้าย ฉันกวาดสายตาไปเห็นต้นบักหมากอีหยังมาดกแท้บัดนี้ บ่ดกแต่บักพร้าว หมากหมากก็ดก สงสัยฝนดี เห็นเสื้อแดงๆย่างอยู่พุ้นบ่ พุ้นน่ะ เสด็จพี่ของฉันเอง และแล้วก็บอกว่า ถ่ายอยู่หั่นรูปน่ะ ฟ้าวมาทำแม่ ฝนมันสิตกก่อนล่ะ ฟ้าวมา ฟ้าวมา ว่าซั่น เมื่อได้ยินเสด็จพี่เรียกฉันแล้ว ฉันก็เดินไปหาอย่างไว <laughs> ย้านถืกด่า ฉันก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหลงป่าหรอกคุณพี่ มากับเสด็จน้อง ตั้งกี่เทพเพิ่นมาพ้อบักลองกอง เพิ่นก็เลยฟ้าวเรียกฉันมาอย่างไวพุ้นน่ะ โอ้โห ดกมาก นี่ละจุดมุ่งหมายของเฮาในวันนี้ก็คือมาเก็บลองกอง เพราะว่าคุณแม่โทรตามบอกว่าบักลองกองสุกแล้ว พากันมาเก็บเอาเด้อ มาเก็บเอาเด้อ มันสิเหี่ยเบิดแล้วว่าซั่น พอฉันมาเห็นต้นบักลองกอง ฉันก็ตกใจเป็นที่อย่างมาก เนื่องจากฉันคือเอาตะกร้าน้อยมาแท้หญิง โอ้ย จั่งใดสิพอใส่ละบาดนี่ คือหลายแท้ ก็พากันคากันดีใจ คาแต่ชมแต่วัดบักลองกองอยู่หั่น โอ้ย ฉันขอชิมก่อนนะหนึ่งลูก ว่าซั่น โอ้ย อันดับแรกฉันก็ต้องได้ชิมก่อนจ้ะหญิง เฮามาลุ้นเบิ่งข้างในกันว่ามันสิเป็นจั่งใด เป็นตากินบ่ เฮ้ย พุ้นด่ะ เนื้อก็โอเคอยู่นะ เบิ่งดูล่ะ เบิ่งดูล่ะ เนื้อก็สวยอยู่ เป็นที่น่าพอใจว่าซั่น เป็นตาขายได้อยู่เด้เนาะ เอา เว้าแล้วก็ให้ซิมก่อนเด้อ กินอิ่มแล้วพุ้นล่ะค่อยสิเก็บ คนรอก็ต้องรอต่อไปจ้ะ เอา เว้าแล้วก็อีกจักลูกก่อน โอ้ย ตอนนี้บ่ยังบ่เก็บ หยุด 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 ฉันขอหยุดกินก่อน กินจักแป๊บ กินอิ่มแล้ว กินเสร็จแล้ว เฮาค่อยสิเก็บกัน เอา เว้าแล้วอีกจักลูก เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ย ทำไมสีเธอน่ารักอย่างนี้ พุ้นน่ะ เอามาวางไว้หยังล่ะวะ ยาดมนี่น่ะ ฉันสิถ่ายคลิป เว้าแล้วฉันก็กินเอา กินเอา หญิงเอ้ย บ่ทันได้เฮ็ดฮอดเวียกก็ยังว่า เสด็จพี่ของฉันก็ว่า เอา สิกินอยู่หั่นบ่ บ่เก็บบ่ เอา เสด็จพี่เพคะ ถ้ารีบก็เก็บไปก่อน เดี๋ยวน้องกินคอย เว้าแล้วฉันก็ถือตะกร้าให้เสด็จพี่ของฉันเก็บบักลองกอง ฉันก็กินไปละค่ะ คุณพี่ของฉันก็เก็บไป คนกำลังมีความสุข กำลังแซ่บเนาะ ก็ยังว่าลืมเอากัน